สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่ๆนะคะผู้ใหญ่ใจดีนะคะ วันนี้น้ำก็ยังแห้งไปไม่เยอะนะคะคุณแม่จ๋ายังค้างอยู่นะคะ น้ำท่วมนะคะ ตอนนี้ก็ยัง ยังเห็นน้ำอยู่นะคะคุณแม่ แห้งไปแล้วก็ยัง ไม่พ้นนะคะ ยายสมพร น้ำท่วม แปลงหญ้าก็เสียหายหมดนะคะคุณแม่จ๋า